วันนี้ขอบคุณนะครับ น้องเดียนะครับ DK Xenon โห กลับมานี่ถือว่าเป็นรอบที่ สามแล้วมั้งในการเปลี่ยนสีกับเดียนะครับ แล้วก็เก็บภายใน
ครับ
คือใหม่เอี่ยมเลยเหมือนได้รถใหม่มา
Unravels, gotta keep on drinking till I kiss the gravel. Never about to pass, yeah, I put that in the shadow. Time to own the night like my name is Jimmy Fallon. We keep on going till the sunrise. So drunk, I don't even see the club light. Prime time, I'm a net up on television. New Year's every day, what the fuck I'm thinking? What else can you expect from these humble beginnings? Forget what mama said, dick great, this bitch, mother, know my bars like it's a religion. You can call me Jesus Christ with the love that I'm getting. Hey. The haters wanna crucify me, but I don't really care, I'm just doing me. Feel like I've been schooling y'all class of elite. So before I begin, you better stay in your seat, hey. Cause I don't wanna go home, hey. Cause I don't wanna go home, hey. Got a bad bitch and a bottle of Patron. All I'm really saying is I don't wanna go home, hey.
อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ คือวันก่อนนะครับ พี่เพชรจ้านะ ลงใน ไอ จี นะครับ ว่ารอน้องเต่ากลับมานะครับ เพราะว่าช่องนู้นนะครับ ยังเหลืออยู่นะฮะ ก็คือรอน้องเต่ามาเข้าซองนะครับ ตอนนี้เราก็มาส่งให้ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ
ดีครับเดีย
นี่ครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้เฮียก็จะไม่ค่อยมีเวลาคุยกับผมนะครับ เพราะว่าจะต้องเลี้ยงลูกนะครับ
เดี๋ยววันนี้พี่ถ่ายรายการครับพี่ถ่ายรายการ
วันนี้ไปถ่ายที่ไหนพี่
ถ่ายแถวนี้นะครับถ่ายแถวนี้ครับผม
ข้างนอกอ๋อ สวัสดีครับพี่เพชรจ้าเอาแบบสดๆเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สีสันเป็นไงครับ
โอ้โหเดี๋ยวขอขอเช็คงานหน่อยนะครับผม
คือ คือขับมาเนี่ย
ไหนขอเช็คขอเช็คงานหน่อยนะครับผม
คนดู ได้ครับผมโอ้เช็คงาน
นี่ฮะเช็คงานหน่อย
งานดี <laughs> ก็เดี๋ยวพี่ก็ดูเอานะครับ
สีน่ารักสีน่ารักมาก
สีนี้ก็สีพี่แหละครับ คันนี้มันคือสีพี่
โอ้โหเนียบมากนี่นี่เนียบข้างข้างข้างใน
ครับ ข้างในนี่มันจะทำยากมาก ทีนี้เราก็ต้องรอกันหนึ่งเดือนแหละครับ มันก็จะเด้ง เราก็มาเก็บกันนะครับ
โอ้
เหมือนเดิม พวงมาลัยเหมือน เหมือนเอียงซ้ายนะครับ พี่เอียงซ้ายเหรอครับ
ตอนนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปตั้ง
ไปตั้งนะครับ ผมนึกว่าพี่เอียงซ้ายนะครับ
เอ๊พี่เอียงขวาเอียงขวา
อ่า เฮียเอียงขวานะครับ คือวันก่อนนะฮะที่บอกนะครับ เฮียแกเขาโพสใน ไอ จี ผมก็แอบไปดู เขาว่านี่นะครับ เขารอน้องเต่ามาเข้าซองนะครับ
All I'm really saying is I don't wanna go home.
Colorful จริงๆคือมันไม่ได้เลย แต่สีนี้สวยพี่เป็น soft pink นี่นะครับ แต่เดี๋ยวพี่เขาจะเฮียเขาจะมีอีกหนึ่งคันนะครับ
พาสเทลพาสเทล
ต้องบอกได้เลยไหม
อะไรเหรอยังยัง
เฮียบอกบอกได้เลยมั้ง
ยังยัง
ยังอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกสื่อนะ
ใช่ใช่
ใช่ นะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ มีแน่ๆเลย whatthefast นะครับ
ดูคะแนนหน่อยดิ
อ่ะดูคันนี้ก่อน คันนี้คือเอามา จอดโชว์ไว้ก่อนนะครับ น่าจะเป็น รหัสแบบนี้ใกล้ๆกันนะจ๊ะ นะครับ ก็เฮียก็ได้ลงใน whatthefast ไปแล้วนะครับว่าที่แกเริ่มทยอยเอารถออกนะครับผมเริ่มเคลียร์พื้นที่นะครับ เพราะว่าจะรอกระทิงหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับก็พูดนิดนึงนะ คือกับพี่เพชรจ้าเนี่ย คือแกนี่ คือสนับสนุนเราทุกทางนะครับผมก็ช่วยเหลือเราเยอะมากนะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ร้าน ดี เค เนี่ยเป็นร้านที่ดีนะฮะ มีผู้ใหญ่หรือใครเนี่ยสนับสนุนนะครับ ให้โอกาสกันตลอดนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณนะ เดี๋ยวผมส่งมอบผลงานก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะ ตัวนี้นะครับ Lamborghini นะจ๊ะ นี่ ที่นี่มันคลังแสงชัดๆนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราพักกันแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปคุยกับพี่เพชรจ้าสักหน่อย สวัสดีครับ
จริงๆคันนี้เป็นสีชมพูมาตั้งแต่แรก แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นสีเงิน ไปเปลี่ยนเป็นสีครีม
ครับ
ตอนนี้สีครีมใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ จำรถตัวเองไม่ได้ เลยย้อนกลับไปเป็นสีเดิม
ก็ต้องขอบคุณเฮียด้วยนะครับ
ได้เลยครับ ยินดีมากครับ อย่าลืม
ก็
DK Xenon ครับ
ครับ สวัสดีครับเฮียขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขอขอเช็คงานหน่อยนะครับผม
คือ คือขับมาเนี่ย
ไหนขอเช็คขอเช็คงานหน่อยนะครับผม
คนดู ได้ครับผมโอ้เช็คงาน
นี่ฮะเช็คงานก่อน
งานดี